ถั่งเช่าทั่วโลกนี้มีการผลิตจากหลายๆประเทศแต่ถั่งเช่าที่ผลิตในประเทศไทยของเรานั้นสามารถทำตัวยาได้สูงกว่าถั่งเช่าอื่นๆทั่วโลก ซึ่งเท่าที่ผมค้นคว้าแล้วก็หาในงานแปลวารสารต่างๆนะครับยังไม่มีถั่งเช่าประเทศไหนนะครับที่ทำค่าความเป็นยาหรือว่าสารหลักในตัวถั่งเช่าได้สูงกว่าถั่งเช่าในประเทศไทยนะครับผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินจากถั่งเช่าแหล่งต่างๆนะครับผมถ้าเป็นถั่งเช่าทิเบตที่ขึ้นตามธรรมชาตินั้นนะครับค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินก็จะอยู่ที่เจ็ดมิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ส่วนถั่งเช่าสีทองที่เพาะได้จากแหล่งต่างๆนั้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับแต่ว่าในไทยของเรานั้นนะครับมีหลายๆที่หลายๆฟาร์มนะครับสามารถที่จะเพาะเลี้ยงให้ถั่งเช่าสีทองนั้นมีค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินนะครับเกิน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับซึ่งถั่งเช่าสันกำแพงของเรานั้นก็สามารถทำได้นะครับสูงสุดนะครับวัดได้ สองหมื่น กว่ามิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นปริมาณที่ค่อนข้างจะทานยากหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยทานถั่งเช่ามาก่อนนะครับร่างกายของเราอาจจะมีภาวะน้ำตาลตกหรือไม่ก็มีอาการวิงเวียนนะครับเวลาเดินมีความรู้สึกเหมือนจะตัวลอยอะไรต่างๆไอ้ตัวนี้จะเป็นผลมาจากถั่งเช่าที่มีค่าความเข้มข้นของสารค่อนข้างสูงเกินไปนะครับแต่ว่าถั่งเช่าที่มีค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินสูงมันก็จะมีคุณประโยชน์สำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการทานจริงๆนะครับอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าผู้ที่เป็นไทรอยด์แล้วก็ผู้ที่มีอาการของโรคหนักๆนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นภูมิแพ้หนักๆหอบหืดหนักๆอะไรต่างๆถั่งเช่าสีทองที่มีปริมาณสารคอไดซิปินสูงๆมันก็จะสามารถที่จะตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มนี้ได้แต่ถ้าสำหรับคนทั่วๆไปนะครับต้องการทานเพื่อบำรุงร่างกายหรือว่ามีโรคประจำตัวนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นเป็นเบาหวานนิดหน่อยนะครับระดับน้ำตาลประมาณร้อยกว่ามีความดันเล็กน้อยมีโรคประจำตัวเล็กน้อยเป็นเกาต์เป็นอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ถึงระดับที่มากมายนะครับก็เกรดมาตรฐานนะครับก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดีเช่นกันนะครับซึ่งเกรดมาตรฐานที่ขายกันอยู่ทั่วไปถ้าเป็นถั่งเช่าสีทองนะครับค่าความเข้มข้นของสารคอไดซิปินก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับสูงกว่าถั่งเช่าที่ขึ้นตามธรรมชาติด้วยซ้ำไปนะครับ